ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำ Power Mixer ของค่าย NTS นะครับ เป็นรุ่น TOP 4 1080 นะครับ เป็น Power Mixer 10 Input นะครับนะ6 โมโนไมค์นะครับนะสำหรับใช้งานไมค์ก็จะมี 6 ช่อง Input นะครับ แล้วก็มี 2 สเตอริโอนะครับ1ถึง6จะเป็นแบบ balance XLR นะครับ แล้วก็ Line Input แบบ clone นะครับนะมีไฟ phantom แยกอิสระให้ใช้งานใน Channel Input นะครับ ก็จะมี EQ ให้ 3 band คือ Low Mid High นะครับนะมี aux ให้ 2 aux นะครับ มี pan balance ซ้ายขวานะครับนะมีปุ่ม mute นะครับปุ่มเช็คสัญญาณเสียงนะครับนะแล้วก็อีก 2 ช่องสเตอร์นะครับจะเป็นช่อง 78 นะครับ 90 นะครับนะช่อง 78 จะเป็นแบบ mono นะครับแบบสเตอริโอนะฮะและ 9 และ 10 นะครับจะมีช่องเสียบ USB นะครับนะแล้วก็ช่องหัว 3.5 มิลนะครับและ USB Audio Interface นะครับในตัวมีเอฟเฟกให้ 24 โปรแกรมสามารถเชื่อมต่อบลูทูธนะครับหรือเล่นแฟลชไดรฟ์ได้นะครับมี main out สำหรับ power mixer นะครับนะ4ช่องนะครับนะก็คือแบบ balance นะครับและ unbalance นะครับสำหรับ output นะครับและในตัวเครื่อง Main Out นะครับมี EQ ให้ถึง 9 band 2 ชั้นนะครับ LR ซ้ายขวาเลยนะครับนะตัวนี้เป็นตัว Power Mixer 4 Channel นะครับที่ให้กำลังขับสูงนะครับถึง 800 วัตต์นะครับมีคอร์สแยกในตัวนะครับก็สามารถขับชุด4คูณ4ได้เลยนะครับนะเบส 18 นะครับ 4 ใบแล้วก็กลาง 15 นิ้ว 4 ใบนะครับเสียงดีเบสหนักนะครับมีพัดลมระบายความร้อนนะครับนะสองตัวใหญ่เลยนะครับนะช่อง output ของลำโพงนะครับก็จะเป็นแบบ Speakon นะครับมีคอร์สแยกให้ และสามารถเลือกโหมดนะครับว่าเราจะให้เอาออก channel ไหน LR หรือว่าเป็นช่อง mono ก็ได้นะครับนะเลือกได้เลยนะครับตัวนี้แรงนะครับตัวนี้แรง ราคาเพียง 14,800 บาทเท่านั้นนะครับที่ร้าน AT เครื่องเสียงนครพนมนะครับใช้ตัวเดียวจบนะครับไม่ต้องไปยุ่งยากต่อสายลำโพงเข้าตู้ลำโพงก็ใช้งานได้แล้วนะครับนะตัวนี้ถือว่าดีมากนะครับมีตัด cross เสียงกลางเสียงเบสนะครับเสียง sub ได้เลยนะครับนะเป็นตัว4 Channel นะครับก็ Channel ละ 2 ตู้พอดีพอดีนะครับอย่าเกิน 4 โอห์มนะครับในการใช้งาน เรื่องของเสียงนะครับถือว่าหนาและคมชัดเอฟเฟกก็ดีเยี่ยมนะครับนะตัวนี้ถือว่าจบในตัวเดียวนะครับสำหรับใครจะไปเล่น folk song หรือว่างาน outdoor ที่ไม่ใหญ่นักนะครับผมว่าเหมาะเลย หรือว่าใครจะเล่นชุดคาราโอเกะในบ้านก็ดังกระหึ่มลั่นทุ่งนะครับนะแนะนำเลยตัวนี้นะครับ NTS นะครับ TOP 4-1080 นะครับ 800 วัตต์นะครับคูณ 4 Channel นะครับนะก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับสำหรับ Power Mixer ของ NTS รุ่นนี้นะครับนะราคา 14,800 บาทเท่านั้นสินค้ารับประกัน 1 ปีที่ร้าน AT เครื่องเสียงนครพนมนะครับ